บูชานะครับ ก็ได้น้อมอัญเชิญพระพุทธปฏิมาขึ้นประดิษฐานแล้วนะครับ ขอให้สาธุชนทุกท่านได้สาธุพร้อมๆกันครับ สาธุนะครับ ขออนุโมทนานะครับใน บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันนะครับ เป็นสักขีพยานนะครับ จดจำวินาทีบุญกุศลนี้นะครับ ที่เราทั้งหลายนั้นได้มองนะครับ การน้อมอัญเชิญองค์พระพุทธปฏิมาขึ้นประดิษฐานบนยอดพระมหาเจดีย์นะครับ การที่เราทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลในวันนี้นะครับ พระพุทธปฏิมาถูกน้อมนำขึ้นสู่ที่สูงนะครับ ดวงของเราทั้งหลายก็จะได้สูงตลอดปี ดวงของเราก็จะได้ดีตลอดไปนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณครับ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมเปรมก็มาดู
โดยพระพุทธปฏิมาองค์ที่หนึ่งนะครับที่ได้น้อมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชานั้นนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเปรมส่งให้พี่ ได้ อืม
เป็นพระพุทธปฏิมาในสมัยอู่ทองนะครับ
อืม ได้ แต่แต่นี่องค์องค์ที่สามอะได้องค์ที่สองไว้แป๊บ
และองค์ที่สองนะครับ ที่ได้น้อมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเพื่อถวายเป็นธรรมบูชานั้นเป็นพระพุทธปฏิมาในสมัย
องค์ที่หนึ่งไม่ไม่ เปรมไม่ทันได้มอง ก็เอาเอาองค์ที่สองกับองค์ที่สามนะ
เชียงแสนนะครับ และในส่วนองค์ที่สาม ที่ได้น้อมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเพื่อถวายเป็นสังฆบูชานั้น เป็นพระพุทธปฏิมาในสมัยสุโขทัยครับ ทั้งสามสมัยนะครับ โดยที่เรามีเคล็ดนะครับ วันนี้นะครับทุกคนได้มาร่วมกันอัญเชิญทองแสนสุขขึ้นประดิษฐานบนยอดพระมหาเจดีย์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุ